ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง มื้อนี้ได้นำพาทุกท่านมาพบ มาอยู่ที่ ตำหนักปู่ผาขาวนาคราชของอาจารย์ต่อมดวงธรรมโลกครับพี่น้อง เพิ่นมีแนวทางมีตัวเลขเด็ดๆฝากตอน เอฟ ซี ครับเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับ เพิ่นมีแนวทางจั่งใดนำอาจารย์แหล่พารวยมาพี่น้องอย่าพลาดช็อตเด็ดเป็นเด็ดขาดครับมื้อนี้ครับมาพี่น้อง สวัสดีครับน้องเบลครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องเบลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าเป็นยังไงมื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วมาตามต่อบัดนี้น้องเบลสิฟันธงตัวไหนเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็ที่ปล่อยเลขเลขซองไปนั่นล่ะ
โอ้เออเขาถามอยู่ว่าเลขซองของน้องเบลตัวไหนว่าท่านว่า
เจ้าใดเนาะ
<laughs>
อืมมีคนถามอยู่
วันนั้นบ่ได้มาบ่ได้มาเฮ็ดนำเพิ่นเนาะ
บัว มือนั้นบ่ได้มาน้ำเพิ่น
เลขซองก็สิมีเจ็ดหกห้า
อืม
กับสิบแปด
สิบแปดเจ็ดหกห้าที่เขียนลง
แม่นแม่นครับ
เออเขียนลงตีเป็นเจ็ดหกห้าบ่
ครับ ก็ตีเป็นเจ็ดหกห้ากับ
อืม
เพิ่น
หนึ่งแปด
มาจากไหนน้องเบลเลยสั่ง
ก็คือบูชานี่ล่ะ
อืม
อ๋อ
บูชาปู่เวสมาเพิ่นให้มานำ
เออปู่เวทเพิ่นถามว่าองค์เท่าใด
อ่า มันขึ้นอยู่กับ คนพร้อมแหม เพราะว่าเพิ่นก็เป็น
อืม
เอฟ ซี พร้อมจั่งซี้แหม
อืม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 
บูชาแล้วแต่ เพิ่นก็ให้ราคาบ่ได้
อืม
ครับ มันก็ว่าหลายอยู่นั่นล่ะ
เออ
ครับ ก็ได้มา ก็คือว่าบูชามาแล้วบัดทีนี้ก็
อืม
เพิ่นให้เลขซองมานำ
อืม
ก็เลยได้มาเปิด
โอ
เปิด้มื้อนั้น ยังบ่ได้เปิดดอก
อืม
พอ พอดีว่าไป
อืม
อ่า รับพระมาช่วยอาจารย์ต้อมเพิ่นเฮ็ดนาค
เออเออ
องค์ย่าเนาะ
เออเออ
อ่า
แล้วก็พอมาก็ทาง เขาเจ้าก็มาท่า
เออ
มาท่าแล้วว่าเปิดเลขซองมื้อนั้น
อืมแต่ว่าพอดีเนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับ แม่นครับ
อืม
ก็ได้ว่าเจ็ดหกห้านี่ล่ะ แล้วก็
อืม
หนึ่งแปด
อืมอืมเจ็ดหกห้ากับหนึ่งแปด
ครับ พอ พอเปิดเลขซองแล้วตอนแลงมาฝัน
เอาบาทนี้ช็อตเด็ด
ว่าตอนแลงมาฝันว่าได้กลับบ้านทางกุดจับ
เออ
ทางกุดจับว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าไปลงปลากันว่าซั้น
เออ
ไปลงปลาอยู่ห้วย ห้วยใหญ่ เพราะว่ามันสิ เพิ่นว่ามันเป็นบุญเดือนสี่เดือนห้าว่าซั้น
อืม
ก็เลยว่าได้ลงไปหาปลากัน ผมก็ถือวิงไปอันหนึ่งบัดนี้
เออ
บัดทีนี้ไปกับยาย
อืม
ว่าถือ ถือสวิงไปนี่ล่ะ ไปช้อนขึ้นมาเทื่อแรกได้ปลาข่อตัวบักใหญ่ตัวส่ำแขน้พู้นน่ะ
โอ ป๊าดโธ่
ก็เลยกำ
ปลาข้อนี่
เออเอา
ปลาข้อนี่บ่มีเกล็ดเลยเนาะ
เอาฟัง
ก็เลยกำขึ้นมาให้ยาย
เออ เออ อืม
แล้วบัดทีนี้ก็เลยว่า เอ้า ได้ปลาข่อตัว ตัวใหญ่ แล้วบัดทีนี้ก็
อืม
เอาให้ยาย ยายเอาก็เอาไว้ ทีนี้ก็สอนขึ้นใหม่
เออ
สอนใหม่ก็ ก็ได้ ได้จนว่าเต็มข้องพู้นล่ะแต่ว่าได้ปลา
โอ้
อืม
ข่อตัวใหญ่อะตัวหนึ่งเลย
เออๆๆๆ
ครับ ก็ตีเอาตีบ่เป็น
อืม
จักสิตีเป็นจั่งใด ก็เห็นว่าเขาเจ้าตีให้เนาะว่าสวิงมันเป็นกลมกลมก็ตีเป็นศูนย์ล่ะ
เออ เออ ๆ แม่นๆอือ
ปลาก็เป็นแปดบ่
เออ ๆ ๆ
มือกำเราเป็นห้าบ่
เออ กำสองมือรึกำมือเดียว
กำสองมือนั่นล่ะขึ้นมา
อ้าว สิบ่เป็นสิบซะบ่ <laughs>
<laughs>
สิบเป็นสิบได้เลย
กำสองมือเนาะ <laughs> กำก็เก้า
กำกับกำ
ครับ
เออให้น้องเบลตีเอาจ้ะ
อืม
ก็
ปลาก็แปด
ครับ
สวิงก็ศูนย์
ครับ ก็
รึสิเป็น
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หรือศูนย์แปดห้า
หรือ ศูนย์แปดห้า
ไปจั่งซั้น
เออ
ครับ
เออ หรือเก้าห้าศูนย์ หรือแปดห้าศูนย์
ครับแต่ว่าได้
อ้าวกลับไปกลับมา
ปลาเป็นแปด ปลาตัวเดียว
อืม
ปลาข่อใหญ่ตัวหนึ่ง
อืมๆๆ
แปดหนึ่งก็ได้
เออ ๆ ๆ ๆ
อืม จั่งซั้นล่ะตี
แปดอ้าว มันก็เข้ากับเลขซองตั่วซั้น แปดหนึ่ง
ตีใช้ก็เลขช่องรถง่ายๆเลยมันว่า
หนึ่งแปดครับ
เออ
ครับ
เออ
หนึ่งแปด
ครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดกับไอ้
อืม
เลขช่องอย่างเจ็ดห้าหก
เจ็ดหกเจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้าอืม
ครับ
เลขปีพศพอดีพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านครับ
เออ
ครับ ก็นั่นล่ะที่เพิ่นให้มา แต่ว่า ว่า แต่ว่าบางคนบอกว่าให้เบิ่งเลข เลข เลขโค้ด
เออ อยู่ อยู่ไสล่ะ เอาไปเบิ่งแหน่
เลขโค้ดให้แหน่ว่าซั้น
เอ้า ล่มบ่เนี่ยนี่ จับแจ้งๆหงายขึ้นซะล่ะ
เออ เลขโค้ดก็มี
อืม
สาม
อืม
สาม สามเจ็ดเก้า สามเก้าเจ็ด
โอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
สามเอ้า
ขอ
อืม
ทางอาจารย์แหล่เลยเลขตัวนี้
อืม เจ็ดเก้า
เลข
สะเลขเจ็ดเก้าสาม
เลข ครับ
อืม
เลขอาจารย์แหล่เจ็ดเก้าสามพี่น้อง
นี่
เลขโค้ดปู่เวส
แต่ว่าเลขโคตรปูเวศสามเก้าเจ็ด
อืม
ครับ
ตัวเดียวกันตัวกลับไปกลับมา
เลขโคตรปูเวศพี่น้อง
หมุนหกประตู อืม เวลามันสิเห็นตาเหลืองๆคือจั่งพ่อไหวนี่มันสิเห็น
<laughs>
บ่ อันอยู่มือเมื่อกี้เห็นชัดๆนะ
ตาพ่อจะทุยเดี๋ยวพ่อจะรวยพ่อจะไหวพี่น้อง
อืม อันอยู่มือนี่เห็นชัดๆเมื่อกี้นี่ถอดออกมาให้เบิ่งแหน่
<laughs>
ปู่เวสนะครับเนาะปู่เวสนี่
ครับ
ที่จริงผู้ใดผู้ใดได้ปู่เวสผู้นั้นก็สัก
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เอ่อ นี่มีเคารพบูชา
แม่นเพิ่นว่า
ผมมี
ไว้นะครับเนาะ
ปีนี้ปู่เวสมาแรง
อืม นั่นแหละครับ
แมนครับ
ครับ
ปู่เวสนะครับเด้อ
แต่ว่า
เลขซอง
เลขซองนี่ตีเป็นเจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้ากับหนึ่งแปดครับ
กับหนึ่งแปด ครับ
เจ็ดสองหากับพี่น้อง
แต่ว่าเลขน้องเบลฝันว่าไปเอาสวิงตักปลานะครับเด้อ
ครับ ครับ ที่เป็น
อืม ก็เป็น
ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเก้า ไปจั่งซี้ล่ะ
ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเก้า นะครับเอฟซีครับ
ครับผม ก็แปดหนึ่งนำ
อืม
เพราะว่าปลาปลาตัวเดียว
เออปลาปลาตัวเดียวแปดหนึ่งนำ
ครับ ครับ
คือตัดเด่นสองตัวก็คือ หนึ่งแปดแปด หนึ่งศูนย์แปด แปดศูนย์แปดเก้าเก้าแปด
ครับ
เนาะ
แม่นครับ
อ่า กลับไปกลับมา
เลขบ่หลายเลขบ่นั่นพี่น้องเลขเลขที่เด็ดแต่ว่าอยู่ที่เด็ดอยู่เลขซ่อง
เลขบ่หลายครับแต่ อืม เออเลขซอง
ครับ ก็
มันเป็นตัวเดียวกันครับ ในความฝันครับเอฟ
ครับ
ซี ครับ
ก็ทาง เอฟ ซี ตีเอา
อืมให้
ถ้าตีเป็นตัวใดก็
อืม
นั่นล่ะ
เออ ก็ให้ตีเอานำ
เพราะว่าก็ ก็งวดที่แล้วก็ยังให้ตีเอาเนาะ
ครับแม่นอยู่
ครับ
ว่าฝันเห็นรอสิบน่ะ
ครับอืม
อายุหกสิบแปด
อืม
หกสิบเก้าน่ะ
อืมครับผม แม่นครับ
แล้วก็เลขทะเบียนรถแปดหก
อืม ครับแม่นอีก
ครับผม
น้องเบลก็ฝันก็ให้ เอฟ ซี เตียว
แม่นแม่น
อืมตีเอา
แต่ว่าเลขเลขที่น้องเบลให้วันที่สิบเจ็ดนี่ก็คือเป็นเลขซ่อง
มัก
ครับ
อืม
เลขซองกับเลขฝันนั่นล่ะ
อ่า
อืม ฝันนำกันหั้นล่ะอืม
ครับ
แต่ว่าให้ตีเอา
แม่นแม่นให้ตี
เตียว
อืม
เอาครับ ก็
เพราะว่ามันจะไปหลายตัวเนาะครับเป็นตีเนาะให้เอฟ
แม่นอืม
ซีตีเอา
ก็มีส่ำนี้ล่ะแต่ว่า
เมื่อกี้ตัว
อืม
วันที่สิบหกนี่ก็คือผ้าป่า
เออ
ป้าป้าใส่เนาะ
ผ้าป่าอยู่นี่ล่ะครับ
อืม
ผ้าป่าสิมาทำพิธี
แม่น แล้วก็บวงสรวงใหญ่
เออ บวงสรวงใหญ่อีก
วันที่
อืม
อ่า ประมาณเก้าโมง เก้าโมงครึ่ง
อืม
อืม
อ่า วันที่ วันที่
ก็นี่ล่ะเตรียมงานบวงสรวงใหญ่พร้อม
อืม ครับ
ก็มื้อนั้นอาจสิได้จุดเลขธูปพร้อม
อืม เออ ก็ขอเชิญชวน
อืม
แม่น เชิญชวน
เออ
ผู้ใดอยากสิมาร่วม
เอฟ ซี อา
หรือผู้ใดมาร่วมบ่ได้ก็
เออ
โทรมาหรือสิโอนมา
เออ
มื้อ
ก็ได้
เออ
มื้อดีพี่น้องมื้อเป็นมื้อสิบหกเป็น
อืม
ครับ
วันครู
สิบหกวันครูแล้วก็เป็นถวายผ้าป่าช่วงเช้า
อืม ครับ
แล้วก็เป็นบวงสรวงบวงสรวงใหญ่
อืม
อืม
อืมครับ
ประมาณเก้าโมงครึ่ง
ครับ
ครับ
ก็เชิญชวน เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ใกล้นะครับเนาะ
ครับ
มาได้ครับ
แม่น
มาได้ทุกคนนะครับเด้อ
ก็คือว่าเป็นบวงสรวงแรกของปี
อืม
พร้อม
อืม ครับ เป็นวง
บวงสรวงคือจั่งบวงสรวงแรกของปี บวงสรวงเปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์
อืม ครับอืม
อืม
ครับ ของปี บวงสรวงใหญ่พร้อม ผู้ใดอยากสิร่วมผลไม้
อืม อืมรวม เออ ๆ
หรือดอกไม้
อืม
ก็เชิญชวนได้
ครับ เออโทรมาหาน้องเบลก็ได้
ครับผม ครับผม
จาก กับเบอร์โทร
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปด หกหนึ่งสอง หกเก้าสามแปด
ย้ำอีกเทื่อหนึ่งนะน้องเบล
ศูนย์แปดแปด หกหนึ่งสอง หกเก้าสามแปด
นี่เบอร์โทรน้องเบลครับพี่น้อง
ครับ อ่าจำเอา
ครับผม
ถ้าจะ
ไว้เด้อครับเอฟ ซี ครับ
ครับ
อ่า จดไว้ครับ จดบ่ทันก็หยุดคลิปไว้ก็จดไว้อีกเด้อครับเด้อ
แม่น
อ่า เพราะว่าคลิปนี้หยุดได้ครับ
ครับ
บ่ปล่อยให้ไหลไปแล้วก็หยุดได้ คือมือแตะเทื่อหนึ่งมันก็หยุดแล้วครับเอฟ
ครับ
ซี ครับ นะครับเนาะ มือแตะคลิปไว้ก็หยุดแล้วก็ฟังใหม่อีกครับ ฟังบ่ทันนะครับเด้อ
แม่นครับ แล้วก็มื้อนี้ มื้อนี้ว่า อ่า ทางญาติธรรมเพิ่นได้เอาพระนาคปกมาถวาย
อืม อืม
อื ม
คือญาติธรรมผู้นั้นเพิ่นก็ถูกเลขอยู่นี่ล่ะงวดที่แล้ว
โอ้ ครับผม
ได้เป็นแสนล่ะหลาย
ครับ
อืมอืม
แสน
ๆ เออ หลาย
เพิ่
ครับ
แสน
นเพิ่นภาวนาไว้
เออ
ว่าอยากเอาพระนาคปกมาถวายเป็นองค์ปฐมของศาลานี่ล่ะ
อืม ครับผม ครับ
ครับ
อืม
ๆ อืม
เป็นญาติธรรม
อืม
ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ
อา ครับผม
คือว่าอิหยัง คือว่าเพิ่น เพิ่นมา อาจารย์ต้อมว่าหั้นเด้อยากได้เงินได้ทองแม่นบ่
เออ
ไปร้องเอาอยู่ศาลหั้น ไปร้องขอปู่เอาอยู่ศาลหั้นว่าซั้น
เออ
อืม
เพิ่นก็เลยไปร้อง
เออ
มันก็แล้วแต่ความเชื่อเราล่ะเนาะเพิ่นก็เลยไปร้องปู่เอ้ย
<laughs> เออ แล้ว
ลูกขอเบิกเงินเบิกทอง
เออ
มาใช้มา เฮ็ดมาสร้างอยู่สถานธรรมนี่แหน่เด้อว่าซั้น
เออเออ ก็เลยเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น
แม่นเพิ่นก็เลยได้
เออได้มาตั้งหลายแสน
ได้หลายแสนหั้นล่ะ
เออก็พอได้แล้วก็เลย
ดีใจ
<chuckles>
ได้ซื้อ อั่น องค์พระนาคปกมา
แม่นแม่นครับ เอามาถวาย
ถวายให้กับ
ตอนนี้ฮอดโคราชแล้วล่ะ ก็สิมาฮอดประมาณช่วงบ่าย
โอ้ครับผมครับอืมอือ
ครับผมองค์นาคปก
ๆ
ครับ พอดีได้เฮ็ดอ่า
อืม
ได้ปูกระเบื้องไว้แล้ว
ครับอืม
รอพระนาคปกมาแล้วก็
เออรอพระนาค
วันที่สิบหก
เออ
ก็สิได้มาร่วมถวายกัน
ครับ ครับก็ครับเชิญชวน
ครับผม
ครับผมครับ
ทั้งใกล้ทั้งไกลเด้อครับเด้อผู้ที่มาได้ก็มาครับ
ครับ
ผู้ที่มาบ่ได้ก็อยากร่วมบุญร่วมกุศลก็โทรเข้าหาน้องเบล หรือว่าทางผ่านทางแอดมินนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ผ่านแอดมินเข้ามา
คลิปนี้ก็ขอบ
มื้อนี้ก็สิลง
ขอบขอบขอบคุณขอบคุณน้องเบลหลายๆคลิป
เอออืม
ครับ
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นแนวทางจากน้องเบลนะพี่น้องเนาะเพิ่นจะให้แนวทางมา
ฮ้องเอาอยู่สร้าง
เจ็ด หกห้าพี่น้อง
ไสล่ะสร้าง นี่บ่สร้าง
บ่สร้างข้างหลัง
เจ็ดหกห้า กับหนึ่งแปด
หลักฐานพญานาคเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ย บ่ไหวฮ้องออกจากบ้านก่อนเด้อ
<chuckles>
เอาใส่นอกบัดเนาะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นแนวทางจากน้องเบลพี่น้องฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมวันเพิ่นมื้อวันที่สิบหกมีบวงสรวงใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบวงสรวงปู่สิ ปู่กยาครับพี่น้อง
เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ยังหาที่จำพรรษาไม่ได้เลย
สร้างสิช่วยสร้าง
ไปเรื่อยๆไปช่วยงานเพิ่นไปเรื่อย
อยู่นี่ให้แล้วเสร็จเลยครับเป็นรางวัลที่หนึ่ง
หลวงพ่อเราโทรมาก็เลยมาช่วยเพิ่น
ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ